ครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนครู และก็สมาชิก สกสค ท่านผู้ ชม คลิปวิดีโอชุดนี้ ครับสำหรับวันนี้ เราก็มาทำการ ตัดแต่งกิ่งใน สวน ซึ่งได้ปลูก เป็นครั้งที่สอง ห่างจาก สวนที่เราได้ทำการ ตัดแต่งกิ่งไปเมื่อครั้งที่แล้ว ประมาณ สองเดือน นะครับ อายุการโตก็ ไล่เลี่ยกันครับ ต้นที่ท่านเห็นอยู่นี้คือต้น ประดู่ป่า ประดู่ป่าซึ่งได้ปลูก ไว้ เกือบห้าปีนะฮะ โดยประมาณก็สี่ปีกับแปดเดือน เป็นต้นที่ ดูแข็งแรงแล้วก็โต โตมากเป็นพิเศษ ซึ่งก็ไม่ได้มีอย่างนี้ทุกต้นแล้วครับแต่ว่าต้นนี้เขา ก็โตเด่นกว่าเพื่อน ครับสวนนี้ก็จะประกอบไปด้วย ต้นพะยูง กับต้นประดู่ป่า เป็นหลักนะครับเป็นหลัก ซึ่งเราได้ทำการปลูกกัน ไว้โดยรอบ บ้าน สวนของผมนี่ติดกับบ้านเลยนะฮะ ซึ่งก็เวลา ลงมือปฏิบัติ เป็นเรื่องไม่ยากสำหรับ เราที่จะใช้เวลาว่าง ให้เกิดประโยชน์ ในการ มาทนุบำรุงแต่ว่าด้วยเหตุปัจจัยที่ผมต้องไปทำหน้าที่ เป็นผู้อำนวยการ สำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา สี่ปีที่ผ่านมา ก็เลยทำให้โอกาสที่จะมาดูแลเขานั้นไม่ค่อยได้มี เท่าที่ควร เลยทำให้ ความ ที่เป็นไม้ที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ดูแลก็ ทำให้เขาโตแบบ มีกิ่งก้านสเปะสปะไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเขาไว้ตั้งแต่ ตอนที่เริ่มโตใหม่ๆจริงๆแล้วท่านผู้รู้บอกว่าการตัดแต่งกิ่ง ไม้นั้นให้ดำเนินการตัดแต่งกิ่งได้ ทุกระยะ ตั้งแต่ปี แรกๆของการปลูก เพื่อให้สะดวก เพื่อให้ง่ายและก็เพื่อช่วย ให้ไม้เหล่านั้นเขาเจริญเติบโตได้ดี ก็ มาตัดแต่งแต่งกิ่งในช่วง ช่วงนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับ ในช่วงนี้ก็ถือว่า เราก็ ทำได้นะ แต่ก็จะยุ่งยากสำหรับคนที่ สูงอายุ มีผู้ สูงอายุหลายท่านเป็นห่วงเป็นใย ว่าการ ตัดแต่งกิ่งที่ต้องใช้ คนปีนป่ายนั้นอาจจะเป็นอุปสรรค แต่ส่วนนี้ ผมก็มีผู้ช่วยอีกเหมือนเช่นเคยนะครับ ผู้ช่วยของผมเขาก็จะมาช่วย ทำการ ตัดแต่งกิ่งให้ ซึ่งก็ ทำให้น้องๆต้นไม้นั้นดู มีชีวิตชีวาขึ้น หลังจากนี้ไปไม่เท่าไหร่ก็คงจะ เป็นเรื่องของ การที่เขาจะเริ่ม แตกกิ่ง แต่ออกใบใหม่ หลังจากผลัดใบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ ตรงนี้ เป็นสวนที่ ปลูกไล่ๆกันมากับ ในคลิปแรกนะครับ แล้วก็ส่วนในโซนตรง นี้ที่จะให้ท่าน ได้ชมก็คือ จะเป็นสวนยาง ครับ สวนยางนากับ กันเกา